เจนนี่ อัลภาชน์ 41 กะรัต สวีทสามีออกสื่อ เจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หน้าเด็กนึกว่า 20 อวดหุ่นบาง 41 กะรัต สวีทสามี ขอขัดใจไม่มีลูกเพิ่ม ดูแลตัวเองได้ดีมาก สำหรับเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ คุณแม่ลูกหนึ่งสุดสวย แม้ว่าปัจจุบันจะอายุ 41 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยและหน้าเด็กไม่เปลี่ยน ล่าสุดเจนนี่ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองแบบรัวๆ ในลุคชิลๆ สบายๆ โพสต์ท่าเป็นนางแบบสุดปัง มีความสวยลีนไร้ที่ติ จนหลายคนพากันชม ได้ตอบประเด็นเรื่องมีลูกคนที่สอง ยังพักก่อนค่ะ ถามว่ากังวลอะไร โห มันไม่ได้กลับมาง่ายๆนะ อายุ 41 การที่เจนนี่จะกลับมาหุ่นแบบนี้ แล้วเราต้องเลี้ยงลูกเอง ไม่ได้มีพี่เลี้ยง ไม่ได้มีใครช่วยมันยากมาก กระบวนการในระหว่างที่มีลูกกว่า 3-4 ปี มันเหนื่อยจริงๆค่ะ แค่หนึ่งคนเท่านั้น เจนเป็นคนเด็ดขาด ไม่เอาแล้ว เจนเป็นคนถ้าไม่คือไม่ค่ะ ตอนนี้โนล่า3 ขวบแล้ว ถามว่าเขาเติมเต็มเราอย่างไรบ้าง จริงๆเขาเป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เวลาเรามีลูก อ๋อ เข้าใจแล้ว ทำไมแม่คนอื่นถึงแฮปปี้ เข้าใจความรู้สึกนี้แล้วค่ะ เขาจะมีโจทย์ใหม่มาให้ทุกวัน เราต้องมีจิตวิทยากับเขา ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงวัยทองของเด็ก ช่วงเขาเข้าโรงเรียนก็จะขึ้นลง เราต้องไหลไปตามน้ำ ต้องไม่ไปเบรกเขา แต่ไม่รู้เป็นช่วงวัยทองของแม่หรือเปล่านะ ส่วนมิกกี้สามีเจนนี่ เผยความที่สามีอายุน้อยกว่า 10 ปี เรารู้สึกว่าเราแก่ไม่ได้ ทำยังไงก็ได้ เราจะไม่เป็นแม่ที่อายุดูมากกว่าสามี นี่คือโจทย์ของชีวิต จากที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว ชอบออกกำลังกาย เสริมสวย ตอนนี้ทำหนักกว่าเดิม ทำทุกอย่างอีก1เท่า บวกกับการเลี้ยงลูกด้วย ถามว่าอยู่ด้วยกันมา 3-4 ปีแล้ว สมหวังไหม เจนนี่ยิ้มตอบอย่างเปี่ยมสุขเลยว่า สมหวัง มันเหมือนทุกอย่างลงตัว ความรักไม่ใช่แฮปปี้อย่างเดียว มันต้องรู้สึกสบายตัวด้วย สบายหัวใจ ไปไหนไม่ต้องมานั่งห่วง นั่งพะวง นั่นคือชีวิตคู่ เราสองคนดูแลลูก เราไม่มีพี่เลี้ยง พอมิกเขาดูแลลูก เขาดูแบบ perfect มาก อยู่กับโนล่าได้ เป็นเหมือนเพื่อนด้วย เหมือนพ่อด้วย ทำได้ทุกหน้าที่ เรายิ่งสบายใจกว่าเดิม ขอบคุณข้อมูลจาก newsupdate.com ค่ะ